สวัสดีครับ สวัสดีครับผมจากช่องคนแก่อยากเล่นนะครับ ครับใน part นี้นะครับ มาต่อกันในส่วนของการเปิดการ์ด Match Attax ของ Mega Tin ในกล่องที่เหลือกันนะครับ โดยใน part ที่แล้วเนี่ยเราได้มีการเปิดในส่วนของตัวกล่องที่เรียกว่า Lightning กับ Lava ไป แต่ว่าในวันนี้นะครับเราจะมาเปิดในส่วนของ สอง กล่องที่เหลือครับ ได้แก่ Atomic ครับผม กับกล่องที่ สอง ก็คือ Aqua ครับผมอ่าโดยใน สอง กล่องนี้นะครับจะมีการ์ด Exclusive Limited Edition นะครับ โดยที่เป็นของ Atomic เนี่ยก็จะได้ในส่วนของคิริยันเอ็มบัปเป้นะครับ จาก เป แอส เช ครับผม กล่องตัวหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของคริสเตียนพูลิซิชนะครับ จากเชลซีครับผมอ่าใครอยากได้ การ์ดที่เป็นในส่วน Exclusive Limited อีก สี่ ใบจะต้องซื้อไอ้พวกกล่องพวกนี้แหละครับ มันถึงจะแถมนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าหน้าตาของนักเตะที่อยู่ในกล่องนี้มีใครกันบ้างนะครับ โดยลึกๆแล้วเนี่ยก็อยากจะได้การ์ดที่เป็นการ์ดลายเซ็นจริงนะครับ ที่เป็น autograph เนี่ยมันหายากก็อยากจะให้มัน ได้ในกล่อง Mega Tin ชุดนี้เหมือนกันดังนั้นมาลุ้นไปด้วยกันครับว่าข้างในจะมีหรือเปล่านะครับ ไปกันเลย มาครับ มาเริ่มเปิดในส่วนของการ์ดกันนะครับสำหรับกล่อง Mega Tin นะครับซีรีส์ Power นะครับ โดยเดี๋ยวจะขอเริ่มเปิดจากตัวไหนก่อนดีตัว Aqua ก่อนแล้วกันครับผม มามาดูกันครับว่า Aqua ในการ์ดชุดนี้จะมีใครบ้างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะกล่องก่อนนะครับผม ครับมาดูกันครับ จะเห็นได้ว่ากล่องค่อนข้างใหญ่เลยนะครับสำหรับ Mega Tin ชุด Aqua นะครับ มาดูกันครับว่า ด้านในจะมีผู้เล่นคนใดบ้างนะครับ อืมจะเห็นได้ว่า ชุดด้านในเนี่ยก็จะเป็นกระดาษที่ทึบเลยนะครับ อย่างที่บอกไปสักครู่นี้ครับว่าตัวการ์ด Exclusive Limited Edition นะครับ คนนี้มันก็จะถูก fix เอาไว้เลยว่าเป็นใครนะครับ ตามหน้ากล่องของชุดของมันนะครับ อย่างการ์ดใบนี้ก็ได้แก่คริสเตียนพูลิซิชนะครับ จากเชลซีครับผมอ่าแล้วก็มาดูครับว่ามีใครอีกนะครับอ่าก็จะมีการ์ด Gold Limited Edition อีก สาม ใบด้วยกันนะครับ นี่ครับผมเห็นไหมครับ ถ้าเป็นนักเตะคนนี้ก็คือรีลอยซาเน่นะครับจากบาเยิร์นมิวนิกครับเวลลี่โฟฟาน่าเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ได้ไปแล้วนะครับนี่อีกคนนึงนะครับจากเซเบียครับเชซุสนาบาตครับ ก็มา เรามาต่อกันครับผม จากกล่องนี้ขอเริ่มที่ซองแรกก่อนเลยนะครับ เป็นซองกล่องใหญ่ครับ อือหือ การ์ด Heritage นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งการ์ดที่หายากเหมือนกันนะครับ คนแรกนะครับผมมาโรอิคาร์ดีครับ จาก เป เอส เช ครับ จากเชลซีนะครับเซซ่าเอสเปริคุเอตาครับผม จากอัสตาลันตาครับลาฟาเอลโตรอยครับผม จากโรม่าครับ เจลิก้ามันชินีครับซามูเอลชุคุเซ่ครับ จากนาโปลีครับ ซิลิเนสกี้ครับ จากอาเบเลซี่ครับ มาเซล ซาบิเซอร์ครับผม มิลาเลมปิชานิกครับผม จากบาร์เซโลนาครับ มาโกอาซาซิโอครับ จากเรอัลมาดริด จากลิเวอร์พูลครับ อเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลนครับผม จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ นาธานอาเก้ครับ แมนยูครับ อังโตนี่มาซิยาครับ ปัจจุบันย้ายไปอยู่เซบีย่าเรียบร้อยแล้ว ครับสโมสรนะครับ จากอัสตาลันตาครับ จากโรม่าครับผม จอร์แดนเวเลตูครับผม จากแอตเลติโกมาดริดครับ มาริโอเฮอร์โมโซครับ จาก เอฟ ซี ปอร์โตครับ แคนเซล เอมบับบ้าครับผม นาโปลีครับ จอวานนี่ โดโรเรนโซครับ การสโมสรบาร์เซโลนาครับ จากเรอัลมาดริดครับ ตัวลูก้าโมริกครับ ลุคชอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ จากเชลซีครับลิสเจมครับ จากเวสต์แฮมครับเฟเดริก การ์ด Man of the Match คีเลนชิเปียครับ จากแอตเลติโกมาดริดครับ ของ เรียลโซซิดัดครับ เป็นการ์ด Next Gen นะครับ ได้แก่อันเดอร์บาเลนเน็กซี่ครับผม เป็นการ์ดคู่นะครับของดอร์ทมุนด์ครับ อ่ามาแล้วครับในส่วนของตัวการ์ด rare ที่เป็น Chrome Shield นะครับ Pro Elite ได้แก่ซาดิโอมาเน่ครับ เป็นการ์ด Defensive Player นะครับ จากบาเยิร์นมิวนิกครับ All Rounder ครับ จากสโมสรเซบีย่าครับอีวานลาคิติกครับผม อ่า และก็เป็นการ์ดที่มีลายเซ็น autograph แบบดิจิตอลนะครับ ได้แก่ฟิลโฟเดนครับ จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับตัวนะครับ อีกหนึ่งการ์ดนะครับอันเดเอเรล่าครับ จาก เป เอส เช นะครับ ชอบคนนี้มากเลย ย้ายออกจากแมนยูไป การ์ด All Rounder อีกหนึ่งลายเซ็นดิจิตอลนะครับ ของเรอัลมาดริดนะครับ ได้แก่โรดิโกครับ Signature Style นะครับ จากบาเยิร์นมิวนิกครับกอเลสกาครับผมลีออนกอเลสกาครับ จากนาโปลีนะครับผม ซิลินสกี้ครับ จากบาร์เซโลนาครับ มิลาเลมพาจานิกครับอ่าก็หมดกันไปนะครับสำหรับกล่องที่หนึ่งนะครับอ่ะมาดูกันนะครับในซองที่สองของกล่อง ตัว Aqua นะครับที่ รอการเปิดอยู่นะครับ เป็นการ์ดฟอยล์นะครับ จากเวสต์แฮมครับผู้รักษาประตูฟาเบียสกี้ครับ จากแอตเลติโกมาดริดนะครับ สเตฟานซาวิกครับจากไบเยิร์นมิวนิกครับตูกาเนียนซูครับ จากอินเตอร์มิลานครับมาเซโลโบรโซวิกครับจากสปอร์ติ้งครับจากเรียลโซซิดัดครับมิคาเอลโอยาซาบาลครับลุคเดชองครับจากเซบียาครับจากสโมสรเปเอสเชครับอิลิซาเกรนะครับผมจากดอร์ทมุนด์นะครับทอร์เกนฮาซาร์ดครับผมมุซาซิโซโก้ครับจากสเปอร์ครับจากเชลซีนะครับเซซ่าเอสปริโกเอตาครับจากเวสต์แฮมนะครับฟาเบียสกี้ครับจากเลสเตอร์ซิตี้ครับลุคโทมัสครับผมจากไบเยิร์นมิวนิกครับโทมัสมุลเลอร์ครับจากอินเตอร์มิลานนะครับมิลานสกิเนียครับครับจากเอซีมิลานนะครับผมอเล็กซิโอโรมันโยลี่ครับผมอ่า จากเรียลโซซิดัดครับผม อาเซีย เอลาเมนดี้ครับปาปูโกเมสจากเซบียาครับจากดัสมุนครับผมโรมันเบอร์กี้ครับจากสเปอร์ครับฮอยเบิร์กครับผมจากเลสเตอร์ครับผมเมนดี้ครับผมจากลิเวอร์พูลครับโจโกเมสครับจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสกอตแม็กโทมิเน่จากแมนซิตี้ครับชาคันเซโลเน็กเจนดอสมุนนะครับโยซูฟา โมนโกโก้ครับเฟเดริโกเคียซ่าครับจากจูเวนตุสการ์ด วันฮังเรดครับครับบรูโน่เฟอร์นันเดสครับจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด Defensive Warrior ครับเฟอร์จิล ฟานไดครับจากลิเวอร์พูล จากสเปอร์ครับเอนดอมเบเล่ครับมิสฟิลมาสเตอร์การ์ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพอลป็อกบาจากอาร์เลติโกมาดริดครับ ซาอูลยีเกสครับแล้วก็ autograph ที่เป็นลายเซ็นดิจิตอลครับผมเปรดี้ครับจากบาร์เซโลนาครับผม Goal Machine ครับโมฮัมเหม็ดซาลาจากลิเวอร์พูลก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการ์ด Mega Tin ที่เป็นของ Aqua นะครับ มาดูกันอีกหนึ่งกล่องนะครับซึ่ง จะเป็นในส่วนของกล่อง Atomic ครับผมเรามาแกะ ดูกันนะครับว่าในกล่องนี้จะมีผู้เล่นคนใดบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะกล่องก่อนนะครับ เรามาต่อกันในส่วนของ การ์ดที่เป็น ของกล่อง Atomic ครับอ่านะครับ ซองแรกของกล่อง Atomic ครับ ใบแรกนะครับการ์ด Heritage ครับ มาโรอิคราดีครับจากเปเอช อาร์บีไลซิกครับซาบิเซอร์ครับผมจากแอตเลติโกมาดริดครับคอเรียครับผม จากบาเยิร์นมิวนิกครับ นิคลาสซูรี่ครับจากอินเตอร์มิลานซาเมียแฮนดานอวิชครับนาโปลีครับผม เซลิสกี้ครับอาเบเลซิครับซาบิเซอร์อีกรอบหนึ่งครับซาบาเตียน คออาเตสครับจากสปอร์ติ้งครับคาเซมิโร่จากเรอัลมาดริดเบนฟิก้านะครับยานฟานตองเกนนะครับจากสเปอร์ครับจากเลสเตอร์ซิตี้ครับ ซากล่าโซยุนซูครับลิเวอร์พูลครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนชาวคอนเซโลแมนซิตี้จากเอซีมิลานนะครับการ์ดกัปตันอเล็กซิโอโรมันโยลีครับ จากอาแจ็คนะครับนิโคลัสตาเกียปิโก้ครับ ชื่ออ่านยากมากนะครับผมจากเซบีย่าครับเซอร์จิโกเมสจากปอร์โต้นะครับ ออกตาวิโอครับบีอาริโอครับราอูลอาบิโอครับจากบาร์เซโลนาครับอันซูฟาติครับจากเรอัลมาดริดครับ เบนฟิก้าครับโอตาเมนดี้ครับเวสต์แฮมครับไซเบลลามาครับเลสเตอร์ครับริคาโดเปเรล่าการ์ด Next Gen นะครับได้แก่จากบาเยิร์นมิวนิกครับมุสเซล่าครับดูวาน ซาปาต้าครับจากอตาลันตาครับจากนาโปลีนะครับโรเลนโซอินซิเย่ครับอิวานลาคิติชนะครับจาก เซบียาครับการ์ด autograph ลายเซ็นดิจิตอลนะครับพิวฟิลโฟรเดนครับซึ่งได้ซ้ำนะครับเฟอร์จิลฟานไดนี่ครับจากลิเวอร์พูล จากบาร์เซโลนาครับ เกลมองลองแกลครับชื่อ ของบาร์เซโลนาชาวฝรั่งเศสนี้อ่านยากนิดหนึ่งนะครับ จากเชลซีนะครับลายเซ็นดิจิตอลนะครับคายฮาวเวิร์ดนะครับ ใบสุดท้ายนะครับได้แก่ จากเปเอเชนะครับเคเรนาบาสครับผมมาต่อกันที่ตองสุดท้ายนะครับนักเตะจะเป็นใครนะครับมาลุ้นกันครับ การ์ดกัปตันนะครับ เซบาสเตียนโคอาเตสครับเซลติกคริสเตียโนโรนัลโดครับจากอตาลันตานะครับกอรินีครับการ์ดแอตเลติโกมาดริดครับเรอัลโซซิดัดครับ มิเกลโอยาซาบาลครับผมเซบีย่าครับลุคเดชองครับจากปอร์โต้ครับ นักเตะที่ชื่อว่ามาเตอุสอูรีเบ้ครับจากดอร์ทมุนด์ครับผมราฟาเอลเกเรโรครับ การ์ดปารีสแซงต์แชร์แมงครับเซอร์จิโอกูเรโรครับจากบาร์เซโลนาซึ่งปัจจุบันแขวนสตั๊ดไปแล้วนะครับ เมสันเมาส์จากเชลซีอิซาดิยุปครับผมจากเวสต์แฮมครับ เลสเตอร์ครับแคสเปอร์ชไมเคิลครับจากยูเวนตุสนะครับมัสไตเดลิกครับผม จากแอตเลติโกมาดริดครับผม คอนด็อกเบียครับ จากสปอร์ติ้งนะครับกอนซาโลอินาซิโอครับเรอัลเบติสครับจากเรอัลโซซิดัดครับโรบินเรอนอมแมนครับผมจากสเปอร์ครับผมเซอร์จิโอเรกูลอนครับจากดอร์ทมุนด์นะครับ แมตต์ฮุมเมอร์ครับ เปเอสเชครับผมจากลิเวอร์พูลนะครับเคอร์ติสโจนครับการ์ดแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับการ์ด Man of the Match ครับติมงเวเนอร์ครับการ์ด Next Gen ครับจากเรอัลมาดริดเป็นการ์ดคู่นะครับผมจากเลสเตอร์ครับได้แก่จานี่อีเวนครับกับโทมัสครับวันฮังเล็กครับครับเป็นเฟอร์จิลฟานไดครับจากสเปอร์ครับเอนดอมเบเล่ครับและก็เอาอาลาวตามอีกรอบหนึ่งได้แก่พอป็อกบาครับลุยส์โซเลสนะครับซ้ำอีกแล้ว เควินเดอบรอยครับมิดฟิลด์ masterclass ครับจากเลสเตอร์ครับยูริเตเลมันครับและใบสุดท้ายครับเดียโก้คาร์ลอสครับ สำหรับกล่อง Atomic นะครับก็จะมีการ์ดที่เป็น Exclusive Limited Edition นะครับ เป็นของคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับจาก เป เอส เช นะครับก็จะเป็นการ์ด Exclusive ที่ fix เอาไว้เลยนะครับว่าถ้าเป็นกล่องนี้จะได้ Exclusive ของการ์ดนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับก็ยังคงมีในส่วนของ Gold Limited Edition ด้วยนะครับ มาดูครับสามใบด้วยกันครับอันซูฟาติครับผมเคมปัปเป้ครับ อาริซงเบเกอร์ครับจากลิเวอร์พูลครับ อ่าก็จะมีประมาณนี้นะครับเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับการเปิดการ์ด Match Attax นะครับชุด Mega Tin นะครับซีรีส์ New Power นะครับสองกล่องสุดท้ายนะครับที่ได้มีการเปิดกันไปนะครับได้แก่ตัว Atomic นะครับแล้วก็ตัว Aqua นะครับผม เปิดจบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าในส่วนของกล่องสองตัวนี้นะครับจะมีการ์ดที่เป็น Limited Edition นะครับ ประจำกล่องนะครับได้แก่ในส่วนของคริสเตียนพูลิซิชครับจากเชลซีนะครับมันจะเป็นในส่วนของ อ่า Aqua Limited Edition นะครับแล้วก็ในส่วนของการ์ดที่เป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับจาก เป เอส เช ครับก็จะได้เป็นในส่วนของ Atomic Limited Edition นะครับทั้งสองใบนี้จะต้องซื้อกล่องนี้เท่านั้นนะครับถ้าซื้อที่อื่นมันจะไม่แถมนะครับผม แล้วก็แน่นอนครับที่ผมได้มาในส่วนของการ์ดหายากอีกหนึ่งใบครับผมนี่เลยชิลโคมนะครับของซาดิโอมาเน่นะครับซึ่งการ์ดประเภทนี้นะครับหนึ่งกล่องจะมีสักหนึ่งใบนะครับหรือมันอาจจะไม่มีเลยนะครับก็ต้องไปลุ้นนะครับหากใครต้องการที่จะสะสมหรือหาการ์ดประเภทนี้นะครับก็ลองไปหาซื้อกันดูได้นะครับก็ครั้งหน้าจะพาไปดูอะไรนะครับครั้งหน้าจะรีวิวกล่องประเภทไหนนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่องคนแก่อยากเล่นนะครับและครั้งหน้าเดี๋ยวคนแก่อยากเล่นจะพาไปดูอะไร อย่าลืมติดตามนะครับครั้งนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ